โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องครับ คือ ซึ่งบอกว่าสถานที่ตรงนี้นะฮะ นะ มันไม่เหมาะหรอกครับ สำหรับที่เรามาคุยแบบนี้นะ มันคือสถานที่ตรงนี้มัน รกร้างเลยใช่ปะใช่ปะ ซึ่งเราไม่เหมาะไง ไม่เหมาะเลยมาแต่ยังไงเราต้องมาครับ ซึ่งแบบว่าที่เราโดนที่สถานที่ตรงนี้นะครับทุกคน ซึ่งแบบว่า มัน ซึ่ง เราจะบอกไม่ถูกเหมือนกันที่โดน ชายปริศนาคือ แบบว่าลูกหรือว่าน้องของเขานั่นเองอะ แต่จริงผมก็ไม่รู้ครับว่าเป็นคนป่าหรือเปล่า นะ ที่ผมทำคลิปชายปริศนาครับผมขอโทษด้วยครับ ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำอะไร ถ่ายเบื่อครับคือ ซึ่ง ผม อาจจะไอ้นั้นนะครับ คือเพื่อนของผมเองครับ ซึ่งแบบว่า คือเพื่อนของผม คนนี้นี่แหละ นะ คือตอนนี้มันเข้าไปตะกล้องของเราครับ ฝนอ่ะฝนตกแล้ว ถ้างั้นมึงเอาผ้าอะไรก็ได้ ตั้งบนกล้อง ฝนตกเลยดิ นะทุกคน เราทำแค่นิดเดียวก็พอครับถ้ามันไม่ฝนตกครับผมอาจจะทำลาทาผีด้วยนะครับทุกคน มึงกดแล้ว กดแล้ว โอเคนะครับ คือ เพื่อนของผม ชื่อว่า ฮาริสก็เรียก เอลิสได้เรียกอะไรหลายอย่างได้ครับ นะ ซึ่ง ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะบอกว่า สถานที่ตรงนี้ครับที่รกร้างไปแล้วครับ มีชาวบ้านบอกว่าเล่าเรื่องต่อว่านะครับ คือ มีประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่า เหมือน คนใส่ ใช่ปะคน ผู้หญิงใช่ปะผมยาวใส่เสื้อสีขาว ใช่ปะ เมื่อคืนนะผมจะบอกว่าเมื่อคืนผมฝันนะครับ คลิปคนดังรู้จัก ใน TikTok ถ้า ใน TikTok หรือว่าใน YouTube ก็ได้ คือว่าปากบอลนะครับผมฝันคลิปไอ้นั้นนะครับ รู้จักปากบอลปะ ใน YouTube อะที่ผมสีอะไร สีม่วง รู้จักปะ นั่นแหละครับรู้จักปากบอลนะครับมันไปในรายการ นะ คนอวดผี มันไปในรายการนั้นนะครับผมฝันจริงๆครับ ซึ่งพี่น้องของเขาครับ3คนที่เขาบอกว่า ขับรถนะครับแล้วก็ประสบการณ์อุบัติเหตุ3คนผู้ชาย2ผู้หญิง1นะครับนะ โอเคนะครับ งั้นผมขออภัยขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ผมทำอาจจะผิดพลาดนะครับ นิดหน่อยนะ ผม อาจจะบอกว่านะครับนะ3คนนะครับ ซึ่ง เสียชีวิตทั้งรถนะครับ เสียชีวิต อยู่ในรถ3คนนั้นเสียชีวิตไปหมดเลยครับ ซึ่ง ผมฝัน เมื่อคืนนะครับคือผู้หญิงครับใส่ชุด สีขาว เท่านี้นะครับเท่าขานะครับแล้วก็ผมยาวเท่านี้ครับ รู้สึกกลัวอะไรดูขนลุกเลยนะตอนนี้ฝนตกด้วย ไม่อยากจะทำให้นานนะครับนานเกิน พอดีเราต้องกลับอีกครับนะ ไม่รู้ดิ ทำไง โอเคนะ ถ้ายังไงก็ต้องพรุ่งนี้แหละนะ พรุ่งนี้ อ๋อ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะก็คือ พรุ่งนี้ ผมก็จะไป
ถ่ายที่ตลาด
ตลาดวัน
ศุกร์
คือเราไม่พูดนะครับมีคนมองเราถ้าเราพูดเหมือนคนบอกว่าเราบ้าไง เดี๋ยวให้คนพาไปก่อน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่ตลาดกันเลยครับตอนเช้านะครับเดี๋ยวผมจะไป
พรุ่งนี้
<coughs> นะครับนะ ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันกดติดตามกดไลค์ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับอย่าให้เจอคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนครับ